สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 12 สิงหาคม 65 เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 9 ตัวรองก็คือ 3 กับ 1 นะคะ 7 ก็ 70 71 73 75 77 79 90 91 93 95 97 99 3 ก็ 30 31 33 35 37 39 1 ก็ 1 1 1 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 เด้อ ไล่เอา 3 ตัวก็ 791 379 735 173 315 หรือจะจับคู่ไขว้เอาก็ 73 37 7 1 1 7 7 9 9 7 3 9 9 3 3 1 1 3 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นนิเคอิบ่าย ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 8 ตัวรองก็คือ 4 กับ 2 ก็ 60 61 6 62 64 68 80 81 82 84 86 88 เด้อเบิ้ลในตัวเด้อ 3 ตัวก็ 4 6 2 9 2 4 0 4 9 2 6 8 4 6 8 จับคู่ก็ 8 2 2 8 8 4 4 8 8 6 6 8 2 6 6 2 6 4 4 6 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมมาบ่ายมาซื้อเช้าซื้อ VIP ด้วยเด้อ จับคู่ซื้อเอา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ วันนี้ก็ขอให้จังๆ3ตัวอีกเด้อ รู้สึกว่าอาทิตย์นี้จะเข้า3ตัวกัน ทั้งห้างเส็งทั้งนิเคอิเลยเด้อ ขาดจีน จีนอาจจะเป็นวันนี้หรืออาจจะตลาดหุ้นปิดจีน เพราะว่าวันศาสตร์จีนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ